โกเมนกลับมาแล้วจ้า ใครที่ยังไม่ได้ฟังการผจญภัยที่ลุ้นระทึกการแก้ปริศนาในคลิปก่อนๆ ให้หยุดคลิปนี้แล้วกลับไปย้อนฟังกันก่อนเด้อพี่น้อง ที่ร้านบะหมี่ของป้าอาม่า สภาพอากาศร้อนอบอ้าวกว่าปกติ โกเมนนั่งซดบะหมี่สูตรเด็ดของป้า แต่รสชาติกลับไม่เหมือนเดิม ป้าเดินมาบ่นพลางก็พัดหวีให้ตัวเอง ถั่วงอกก็แพง ต้นหอมก็เหี่ยว ภัยแล้งปีนี้มันจะหนักไปถึงไหนกัน ข่าวในทีวีจอเล็กๆ ในร้าน รายงานภาพทุ่งนาที่พื้นแตกระแหงในภาคอีสาน และระดับน้ำในเขื่อนต่างลดต่ำสุดในรอบ 50 ปี โกเมนเริ่มรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่ภัยแล้งธรรมดา แต่มันคือวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้ามา โกเมน มันแปลกนะครับป้า แล้งแบบเหมือนโดนดูดความชื้นไปหมดเลย ป้า หยุดพัดแล้วหรี่ตามองโกเมน ข้าก็ว่ามันแปลก AI ของข้าตรวจเจอหลุมความชื้นขนาดมหึมาใจกลางภาคอีสาน มันผิดปกติเกินไป เข้ามาหลังร้านสิ ข้ามีอะไรจะให้ดู ภายในเวิร์กช็อปหลังร้านบะหมี่ บนจอโฮโลแกรม Gemini AI แสดงภาพ 3 มิติของประเทศไทยที่มีหลุมความชื้น สีแดงเข้มปรากฏอยู่บริเวณทุ่งกุลาร้องไห้ AI ได้ทำการเชื่อมโยงข้อมูลสภาพอากาศเข้ากับตำนานโบราณของอาณาจักรเก่าแก่ของไทย เรื่องศิลาสุริยะอัญมณีที่สามารถควบคุมฝนฟ้าได้ และมันหายไปพร้อมกับนครลับที่ชื่อศิลาบูรพา ป้าชี้ไปที่มุมห้อง ภารกิจนี้เจ้าต้องเอานี่ไป เธอกระชากผ้าใบออกเผยให้เห็นรถอีแตน รถไถนาเดินตามที่ถูกดัดแปลงขั้นสุดยอด มันมีล้อขนาดใหญ่กว่าปกติ มีจานดาวเทียมพับเก็บได้ และที่ด้านข้างมีลูกสูบขนาดใหญ่สำหรับกระแทกพื้นติดอยู่ ป้าตั้งชื่อให้มันว่าอีแตนสะเทือนธรณี รุ่นพิรุณคำราม โกเมน มองรถอีแตนสลับกับหน้าป้า ป้า ผมต้องขับเจ้านี่ไปอีสานจริง ๆ เหรอ ป้า มันคือเครื่องมือเดียวที่จะเจาะผ่านภาพลวงตาที่ซ่อนนครนั่นไว้ได้ อย่าดูถูกภูมิปัญญาของข้าไปได้แล้ว ความไฮเทคที่ผสมกับความบ้านๆอย่างลงตัว และความยิ่งใหญ่ของภารกิจกำลังจะเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง บริเวณปราสาทหินพนมรุ้ง โกเมนเดินทางมาถึงอีสาน เขาขับอีแตนสะเทือนธรณีไปจอดอย่างเท่ๆ ที่ลานจอดรถของปราสาทหิน ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจนภาพบิดเบี้ยว เขาใช้ AI สแกนลายสลักนูนต่ำและจารึกต่างๆ แต่ก็ไม่พบเบาะแสที่เชื่อมโยงกับนครที่หายไป ด้วยความเหนื่อยและร้อน เขาจึงไปซื้อน้ำแข็งใสจากคุณยายที่ขายของอยู่ข้างๆ คุณยายเห็นแผนที่และอุปกรณ์ของโกเมน จึงเอ่ยขึ้นมาด้วยภาษาอีสานท้องถิ่นว่า ปราสาทที่เจ้าหามันบ่ได้เบิงด้วยตาเด้อลา ต้องฟังเสียงของดินเอา คำพูดของคุณยายจุดประกายความคิดให้โกเมนทันที ณที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดโกเมนขับรถอีแตนมุ่งหน้าสู่ใจกลางทุ่งกุลาร้องไห้ตามคำใบ้ เขาเปิดใช้งานระบบสะเทือนธรณี ลูกสูบยักษ์เริ่มกระแทกพื้นเป็นจังหวะตุบตุบ ตุ๊บตุ๊บภาพทิวทัศน์ตรงหน้าก็เริ่มบิดเบี้ยวราวกับไอร้อน แต่รุนแรงกว่ามาก มันคือม่านภาพลวงตาที่ซ่อนนครโบราณเอาไว้ โกเมนต้องขับรถไปพร้อมกับปรับคลื่นความถี่ของแรงสั่นสะเทือนให้ตรงกับคลื่นของภาพลวงตาเพื่อหาช่องโหว่มันคือการเดินทางที่น่าเวียนหัวและท้าทายสมาธิอย่างยิ่ง ในที่สุดโกเมนก็หาคลื่นความถี่ที่ถูกต้องเจอ ภาพลวงตาสลายไป ราวกับกระจกแตก เผยให้เห็นแอ่งขนาดมหึมากลางทุ่งกว้าง มีบันไดหินยาวลงไปสู่เบื้องล่างที่นั่นคือนครศิลาบูรพาที่สร้างจากหินทรายสีแดงอมส้ม อากาศข้างล่างนี้เย็นและชื้นผิดกับข้างบนอย่างสิ้นเชิง สถาปัตยกรรมทั้งหมดถูกออกแบบให้เป็นระบบชลประทานที่ซับซ้อน และที่ใจกลางนครมีปราสาทขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอย่างเงียบงัน โกเมนเดินเข้าไปในปราสาท เขาพบศิลาสุริยะมันคือผลึกสีเหลืองอำพันขนาดเท่ารถยนต์ที่ลอยอยู่กลางห้องกำลังส่งเสียงหืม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 และดูดเอาความชื้นในอากาศเข้าไปอย่างรุนแรง เสียง Gemini AI ยืนยันว่านี่คือเครื่องจักรปรับสภาพอากาศของชาวไทยโบราณที่กำลังทำงานผิดพลาด ผนังรอบห้องเต็มไปด้วยแผนภูมิดวงดาว และคำแนะนำการใช้งานที่เป็นภาษาไทยโบราณ โกเมนไม่สามารถทำลายมันได้ เพราะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน เขาจึงต้อง reboot ระบบโดยใช้ AI แปลคำแนะนำและทำการปรับแก้กลไกด้วยตัวเอง เขาต้องหมุนวงล้อหินขนาดใหญ่ เลื่อนคันโยกศิลา และจัดเรียงช่องทางเดินของพลังงานให้ตรงตามแผนผังดาราศาสตร์โบราณ เมื่อโกเมนจัดเรียงกลไกชิ้นสุดท้ายได้สำเร็จ เสียงหึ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 งของศิลาสุริยะก็เงียบลงเปลี่ยนเป็นเสียงทุ้มต่ำที่นุ่มนวลหยดน้ำหยดหนึ่งที่กลั่นตัวจากปลายศิลา แล้วหยดลงบนมือของโกเมน จากนั้นก็หยดที่2หยดที่3โกเมนมองขึ้นไปบนเพดานปราสาทเปิดเป็นช่องสู่ท้องฟ้า โอ้ย แม่เจ้าว้ายโกเมนเห็นเมฆฝนสีดำก้อนแรกกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เป็นสัญญาณว่าพิรุณกำลังจะกลับสู่ดินแดนอีสานอีกครั้ง